สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดสุรินทร์นะครับสภ.เมืองสุรินทร์ ก็มาพบเจอด่านเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาหน่อย จอดรถก็เรียบร้อยดี มีพรบอาจจะขาด นี่ก็เป็นโล่ของเจ้าหน้าที่นะครับ มันก็ เป็นผู้ควบคุมด่านสวัสดีครับท่าน ผู้ควบคุมด่าน
ผมจะที่ไหน
ร้อยตำรวจเอกณัฐพงศ์บุญนวยงค์
ได้ครับ
ครับครับตรงครับถูกต้องครับครับ ครับผม อันนี้หัวหน้าสถานีจัดอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างครับวันนี้
ครับผม วันนี้ก็มีด่านนะครับมี จุดตรวจแล้วก็มีพวก
โอ้มีกล้อง CCTV
กล้อง บันทึกจับกุม
ครับโอ้สองตัว
กล้องบันทึกเครื่องภาพ
ครับถูกต้องนะครับครับ
ถูกต้องครับนี่
อ๋อถูกต้อง
นี่กล้อง อุปกรณ์การตั้งด่าน
สายไฟต่อเรียบร้อยเนาะ
ครับเรียบร้อยก็ดีเรียบร้อยครับสามารถท่านได้เลย ครับผมก็มี ครับพี่
ครับครับ วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่กันกี่นายครับผม
วันนี้มี12 นาย
12 นายอ๋อ12 นาย อันนี้เป็นรถใครครับที่จอดรถ
อ๋อรถร้านค้าพี่ร้านค้า
อ๋อครับอ๋อ
ไม่ได้กีดขวางการจราจร
ครับผมอ๋อ ครับครับ จะตั้งถึงกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ยโดยหลัก
ตอนนี้ก็ถึงเวลา 11 นาฬิกาพี่
อ๋อ
9 โมง9 โมงถึง 11
ครับครับ
ครับ9 นาฬิกา 11 นาฬิกาครับ
อืม ครับครับ
ครับผม
อืม อันนี้เป็นโต๊ะ
อันนี้โต๊ะบันทึก จับกุมแล้วก็มีโต๊ะนั่งโต๊ะอะไรครับ มาดูที่นั่งที่ทานได้เลย
อันนี้ไม่ครับครับเชิญครับท่านก่อน
นั่ง
อ๋อ
นี่ผมขอเรียก
กล้องบันทึกความเคลื่อนไหวเพื่อความโปร่งใสสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ภายใน3
ครับพี่ครับครับผม
วันครับ
ครับ
จุดบันทึกการจับกุมและบันทึกจับกุมข้อมูลสภ.เมืองสุรินทร์
ครับผม
มีการบันทึกภาพเคลื่อนไหวแบบดิจิทัลไว้เป็นหลักฐานเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นมาตรฐานสากลอ๋อถูกต้องครับถูกต้อง
ก่อนที่จะมาตั้งผมก็ได้ลงบันทึกประจำวัน
ครับ ครับครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
ก่อนที่จะมาตั้งด่านครับลงบันทึกประจำวันให้เป็นเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่เรียบร้อยครับ
ครับ ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย คือในสภ.เมืองตอนนี้มีด่านเดียว
ครับด่านเดียว
พอตั้งได้แค่ด่านเดียวเพราะลงบันทึกได้ด่านเดียว
ครับด่านเดียวครับ ครับผม
ครับโอ้ครับครับ
ก่อนที่จะตั้งด่านพวกผมก็ตั้งแถวมอบนโยบายในการตั้งจุดว13
ครับ
ว่าจะ ตรวจสอบรถที่ ไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
ครับ
รายละเอียดต่างๆครับ
อ๋อครับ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 
กันน็อกพวกอะไรเงี้ยใบยาขี่พรบพวกอะไรเงี้ยพี่
ครับ
ครับ
วันนี้ว่ากล่าวตักเตือนไปกี่ราย
วันนี้ว่ากล่าวเตือนไป3 รายนะครับ
3 ราย
โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าคนแก่นะครับไม่สวมหมวกนะครับ
อ๋อ ไม่สวมหมวกกันน็อกเนาะ
ครับได้ว่ากล่าวเตือนไป3
ครับ
รายนะครับวันนี้
ครับ จับกุมไปประมาณกี่รายจับกุม
และ ตอนนี้จับกุมไปประมาณ20 กว่ารายเลยครับ
20 กว่ารายอ๋อครับ
ครับ ครับ
อืม
ตรวจสอบได้แล้วพี่
ครับครับ
คือมาถ่ายฝั่งนี้ก็ได้พี่
ครับครับอ๋อ มีกล้อง CCTV ก่อนเข้าทาง
ครับพี่
ครับ เนี่ยตรงนี้เวลา ตอนที่ท่านยังไม่มานะ
ครับผม
รถเต็มเลยนะมันชนกันอยู่ตรงนั้นเลยพี่ เพราะมันรถมันหนาแน่นไง
ครับพี่
รถมันแน่นปุ๊บ รถคันหน้าปรากฏเป็นรถเก๋งผู้หญิงขับ
ครับ
พอมาถึงทางมันก็ชันอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ พอจะออกตัวไหลไปชนรถข้างหลังตูมเลยอ่ะ
ครับครับ
ผมก็ได้มาสอบถามครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็เลยตรงนี้แล้วอีกฝั่งนี้นะพี่เดี๋ยวเชิญคุณพี่มาตรงนี้หน่อย คือจาก ที่มาฝั่งทางนู้นให้รถเข้ามาเห็นไหม
ที่นู่น
บางคันก็มาแรงนะปุ๊บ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 เข้ามา
ครับครับ ครับ
เนี่ยคือระยะนี้เนี่ยพี่ คือระยะที่รถมันมาจากตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
มาปุ๊บโผล่ตรงนี้เจอตรงนี้พอดีเลย ก็เลยอยากจะคุยกับท่านว่าเนี่ยขอให้เป็นทางตรงได้ไหม
ได้ได้
ตั้งเป็นทางตรงได้ไหมท่านครับครับ
ได้ได้ได้ครับผมครับผม
มีอะไรแล้วก็บอกกันเนาะ
ได้ได้พี่มีอะไรพี่แนะนำได้เลยพี่ครับผมครับผม
ครับครับ ให้อยากจะให้ตั้งตรงทางตรงทางตรงที่มันมาปุ๊บเนี่ย ครับตรงนั้นแหละครับ คือมันจะไม่สุ่มเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ
โอเคได้เลยพี่
เพราะตรงนั้นมันครั้งหนึ่งแล้วแล้วรถชนกันตรงนั้นแหละ
ครับ
แต่การตั้งจุดตัวนี้ถูกต้องเลยผมมองดูก็รู้
ครับผมต้องพี่ครับ
ท่านสุธีศรีพงศ์ก็เตรียมอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยเนาะท่านเป็น
ครับครับครับ ที่ถ้าเป็นรองผู้กำกับจราจรครับแล้วก็สารวัตร
ครับท่านเป็นหัวหน้า ครับ ก็ไม่มีอะไรนะผมก็รีบไปเพื่อนส่งแฟนมาโรงพยาบาล
โอเคโอเคพี่ขอบคุณพี่ครับยินดีให้ความร่วมมือพี่ครับครับครับผมครับผม
ครับ ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ ครับครับ ขอให้เป็นขวัญใจประชาชนนะท่าน
ครับพี่ครับผมครับผม
มีอะไรก็อาจจะว่ากล่าวตักเตือนไป
ครับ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 พี่ครับผม
ตอนนี้ผมถือว่าคุยกับท่านแล้วเนาะ
ได้พี่
ตรงนี้มันสุ่มเสี่ยงอุบัติเหตุ
ได้ได้ได้พี่
อยากให้เอาเลยไปข้างหน้าหน่อย
ได้ครับผมครับพี่มีอะไรพี่แนะนำได้เลยพี่
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวพี่
มีอะไรก็
ครับผม
บอกก่อน
ครับเรามีอะไรเราคุยกันพี่ครับผม
คุยกันก่อนครับผม
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม
โอเคพี่ขอบคุณนะพี่
ครับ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 
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับสวัสดีครับ